ตั้งแต่เปิดช่องมาเพิ่งนึกขึ้นได้เราไม่เคยทำผัดไทย
ถูกต้องค่ะ อร่อยหอมบอกเลย
โอ้โหทุกคนดูตอนนี้ดิสีสันเป็นไงฮะแค่นี้ก็กินได้แล้ว
ยัง
ขั้นตอนอาจจะไม่เหมือนของคนอื่นเขานะเพราะว่าเป็นสูตรของแม่บุ๊คเขาเองนะครับนี่ทุกคนครั้งแรกในชีวิตของเธอฮะก็น่ากินแล้วไปเลยครับทุกคนแม่น่ากินไหม นี่ทุกคนหมูกรอบ
อืม ชีสอร่อยอ่ะ มีหลับตาก่อน
บีบีหลับตาก่อนหลับตาก่อนอุ้ยมีหลับตาด้วยทุกคนดูดิหลับตานะหมาม้าไปแอบก่อนนะห้ามขี้โกงนะ หาเลยหาเลยแล้วอยู่ไหน หาเลยหาเลยอุ้ยเขาหลับตาเป็นนะม้า เอาละอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยหาเจอได้ไงอะเฮ้ยเขาแอบดูหรือเปล่าหมาม้า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกเราครอบครัวตัวบีนะครับจะบอกว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงกักตัวนะใช่ไหมหมาม้า เป็นช่วงที่ต้องอยู่บ้านตลอดเวลานะทุกคนต้องแบบว่าดูแลสุขภาพก็คือไม่ได้ออกไปไหนเลยนะฮะก็ยังไงเอาใจช่วยนะครับขอให้โรคร้ายผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนฮะใครติดตาม IG ของพวกเราจะรู้นะฮะว่าพวกเรา จะบอกว่าเราไม่ได้แบบว่า spoil ลูกนะซื้อของเล่นให้ทุกครั้งทุกวันเลยใช่ไหมก่อนที่เราจะซื้อบอกก่อนว่าเขาต้องช่วยเราทำงานนะต้องบอกเขานะว่าเฮ้ยบีบีช่วยป้าทำนู่นนะช่วยป้าทำนี่นะเดี๋ยวป้าจะซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะช่วยทำให้เขาได้รู้ว่าการที่จะได้อะไรมาเนี่ยต้องเขาเรียกว่าอะไรมา
ต้องแลกมาด้วยแบบการทำงานไม่ได้ได้มาง่ายๆอะไรเงี้ย
ใช่ เมนูในวันนี้เป็นการฟิวชั่นอีกแล้วระหว่างผัดไทยกับอะไร
ไม่เรื่องของเรื่องคือบุ๊กอยากกินข้าวหมูกรอบส่วนบาสอยากกินผัดไทย
ใช่ทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะมันจะเป็นประมาณว่าอีกคนนึงอยากกินอย่างนึงอีกคนนึงอยากกินอย่างนึงแล้วก็เลยมารวมกันว่ามันรวมกันได้ไหมถ้ารวมกันได้ก็รวมถ้ารวมไม่ได้ก็ดัดแปลงหน่อยผัดไทยหมูกรอบภูเขาไฟลาวา
เดี๋ยวจะมีลูกลาวาหล่นลงมาด้วยนะคะทุกคนคอยดูว่าลูกลาวาคืออะไร
วัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยที่เราจะทำในวันนี้คือกว่าจะซื้อกว่าจะรวบรวมได้นี่คือเยอะมากใช้เวลาไปครึ่งวันทุกคนวัตถุดิบในการทำผัดไทยมันจะเยอะนะหมามะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออาจารย์เดี๋ยวนี้อาจารย์เขาบอกสูตรแล้วผัดไทยทำไงถึงอร่อยโอเคเดี๋ยวอย่างแรกเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลาแม่เดี๋ยวเราจะทอดหมูกรอบก่อน
เอาได้
หมูกรอบเราเคยทำให้ดูแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะไม่ทำแบบว่าละเอียดมากนะทุกคนเพราะว่าเราเคยทำให้ดูแล้ว
ใช่ ได้ค่ะ ใช่ค่ะสองคลิปแล้วค่ะ
แล้ว 2คลิปแล้วคลิปนี้กับคลิปนี้นะครับลองไปดูนะครับวิธีทำหมูกรอบแบบหม้อทอดอ่ะเดี๋ยวมาทำหมูกรอบก่อนนะครับไป มาถึงอย่างแรกคือ
ต้มหมูค่ะ
ต้มหมูเลยครับลงไปเลยต้มให้สุกใช่ไหมคะใช้เวลานานไหมอ่ะที่รัก
ใช่ค่ะ ประมาณ15-20 นาทีค่ะ
ระหว่างนี้เราไปทำผัดไทยไป
ทำผัดไทยค่ะ
เรามีเด็กมาด้วยวันนี้ทุกคนมาช่วยเราทำฮะแล้วก็แม่บุ๊กพร้อมนะทำผัดไทยนะ ผัดไทยวันนี้เราใช้เป็นแบบว่าสูตรน้ำสำเร็จใช่ไหม
ใช่ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ
ใส่เลยค่ะ มาเลยครับสูตรแม่บุ๊กเอาไปทำกินเลยครับผัดไทยฮะตั้งแต่เปิดช่องมาเพิ่งนึกขึ้นได้เราไม่เคยทำผัดไทย
ถูกต้องค่ะ
บีบีเป็นคนทำให้นะ
อย่าโดนกระทะนะคะ ใส่เต้าหู้ลงไปนะคะ
จัดไปครับ ทำโดยเชฟบีฮะทุกคน
คนเลยค่ะ โอ้ย
<laughs> อันนี้เป็นเต้าหู้เลยคะ
เต้าหู้เหลืองค่ะ
แล้วก็ผัดไปก่อนนะครับเอาให้สุกก่อนเนาะ
ใช่ค่ะไปก็ใส่อันนี้นะคะ
โอเค อะไรคะ
ใส่โป๊ค่ะ
ใช้โป๊นะครับ
ใส่เส้นนะคะ
ใส่เส้นเลยใช่ไหมครับอันนี้เป็นเส้นผัดไทยนะฮะ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็
ใส่น้ำซอสผัดไทยค่ะ
จัดไปครับ โอ้โหม้ามันจะดำๆอย่างนี้เหรอรสชาติมาประมาณไหนอะ
ใช่ อร่อยเหาะบอกเลยค่ะ
โอ้โหทุกคนดูตอนนี้ดิสีสันเป็นไงฮะแค่นี้ก็กินได้แล้ว
ยัง
ขั้นตอนอาจจะไม่เหมือนของคนอื่นเขานะเพราะว่าเป็นสูตรของแม่บุ๊คเขาเองนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่
ไข่ลงไปนะคะ
ครับตอกไข่เลยครับ
เราทำเองเราจะใส่ไข่เยอะแค่ไหนก็ได้ค่ะ
แล้วก็ตีไข่ให้เละก่อนใช่ไหม
ต้องค่ะ
อุ้ยมาทำเป็นจริงปะเนี่ย
อาจจะไม่ถูกต้องตามหลักแต่ว่ารวมๆแล้วก็ทานได้ค่ะ
ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
จากนั้นนะคะใส่กุ้งแห้งค่ะ
คือตอนนี้ทุกคนตรงนี้กลายเป็นไข่ข้นแล้วนะนี่ครับใส่กุ้งแห้งลงไปฮะ
ถั่วลิสงนะคะ
ครับ ตามด้วยกุ้ยช่าย
ต้องค่ะถั่วงอกนะคะ
จัดไปครับมา แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน มา
น้ำปลานะคะ
เราช่วยกันทุกคนตอนนี้มาเป็นคนเติมน้ำปลานะเฮียก็ผัดไปโอ้โหทุกคนดูดิ
ผัดไทยครั้งแรกในชีวิตค่ะ
ครั้งแรกในชีวิต
จริง
ไม่เคยทำเลยเนอะ
ไม่เคยทำเลย
งงเหมือนกันว่าเราทำช่องมาตั้งนานเราไม่ทำผัดไทยอ่ะนี่ทุกคนครั้งแรกในชีวิตของเธอฮะก็น่ากินแล้วและขั้นตอนนี้มันจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับทุกคนนอกจากบาสบางบอน จิ้มหนังหมูนะเอาให้แบบว่าพุนๆเลยทุกคนเพราะว่าเวลาไปเข้าหม้อทอดอ่ะมันจะเขาเรียกอะไรนะหนังมันจะแบบ
พองค่ะ
พองแบบสวยอ่ะทุกคนพองน่ากินอ่ะ โอ้ยทุกคนกว่าจะเสร็จหลังจากนั้นเราก็ทำอะไรคะ
ทาน้ำส้มสายชูนะคะ
จัดไปค่ะ ใส่เข้าไปพอดีไหมโอ้มาเรื่องมาพอดีเลยอะ
พอดี ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็ตั้งไฟไว้ที่
200 องศา
200 องศาครับ
ใช่ค่ะ
โอเคทุกคนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครับผัดไทยก็เสร็จแล้วหมูกรอบก็เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูฮะว่าเราจะจัดจานแบบไหนและทำไมถึงกลายเป็นผัดไทยห่อชีสยังไงนะครับโอเคไปดูฮะไป
You said, baby, I'm not feeling it lately, but I hope we can be friends, don't you? You said maybe if things weren't so crazy, I could love you like I used to do. Then you kissed me goodbye and wished me the best in life. Said you needed some time.
คนผมอยากจะบอกว่าผมแบบภูมิใจในเมียคนนี้มาก คือตอนทำอ่ะคิดภาพอ่ะไม่เท่าตอนมันออกมาพอมันออกมาแล้วมันสวยกว่าที่คิดอะมามะแท็กที่โอเควันนี้สุดยอดมาก
เหล็กหลุดไปอีกหนึ่งค่ะ
แล้วก็สังเวยด้วยการชิมหมูกรอบไปชิมหมูกรอบมาเหล็กหลุดครับผมไม่เป็นไร500นะฮะคลิปนี้เบาๆไปเลยครับทุกคนแม่น่ากินไหม
อืม
นี่ทุกคนหมูกรอบ
อืม ชีสอร่อยอ่ะ
เดี๋ยวทุกคนงง มามะอันนี้คืออะไร
ชีสบอลค่ะ
กลมๆนี่คือชีสบอลแม่บุ๊กไปทอดมานะฮะนี่
อืม อร่อยนะคะ
เชื่อป่ะถ้ามองเหมือนเผินอะผัดไทยคืออะไรถ้ามองแบบอย่างเงี้ยมะจะรู้ไหมผัดไทยอยู่ตรงไหน ไหนผัดไทยอยู่ไหนผัดไทยคืออะไรผัดไทยอยู่ข้างในทุกคนห่อด้วยชีสแล้วเคลือบด้วยภูเขาหมูกรอบแล้วก็ตามด้วยวงแหวนของชีสบอลนี่ทุกคนใกล้ๆเลยนะอันนี้หมูกรอบแล้วผัดไทยคืออะไร
นี่ไงคะ
โอ้ยนี่ผัดไทยทุกคนอยู่ตรงนี้อ้างมัน มานี่ครับทุกคนนี่ครับ หมูกรอบมาก ไม่ได้จัดฟันแล้วมารู้ป่ะวินาทีแรกที่ปลาเข้าปากไปแล้วปลาเคี้ยวโดนหมูกรอบอะปลาคิดอะไรป่ะเฮ้ยเหล็ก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 เบาๆเบาๆลืมไปว่าถอดเหล็กแล้วจะเคี้ยวยังไงก็ได้นี่เคี้ยวอย่างนี้ดีกว่า อร่อยมากเลยเคลือบชีสอ่ะ แล้วภูมิใจในตัวเมียคนนี้มาก ไม่คิดว่าเขาจะทำออกมาได้แบบอย่างที่เขาพูดจริงๆนะนี่ โอ้โหทุกคนดูดิแล้วชีสอยู่ข้างนอกแบบเป็นลาวาเลยเนี่ย นี่ หมูกรอบ อร่อยมาก
ไม่อยากเคี้ยวแบบนั้นบ้างอ่ะ
พระสาบานต่อหน้าไฟ อร่อยมาก ในบุ๊กหิวจริงนะเนี่ย นี่ทุกคนชีสบอลที่หลายคนงงนะว่าเอ้ยคืออะไร ข้างในเป็นยังไง
นี่ค่ะ
นี่ทุกคนข้างในก็เป็นชีสนะฮะนี่
แต่ว่ามันไม่ยืดเลย
อ้ำเลย <laughs> มามือนี้อร่อยอันดับต้นๆเลยจริงๆไม่คิดว่ามันจะเข้ากันอ่ะ
อืม
เคี้ยวยังไงก็ได้
อืมอร่อย
ทุกคนนี่ฮะหมูกรอบตรงนี้นะแล้วจุ่มกับชีสตรงนี้
หมูกรอบจุ่มชีสเคยมีใครทำบ้างคะ
<laughs> เนี่ย
หมูกรอบจุ่มชีส
มีใครเคยทำไหมนี่ไงเราทำนี่ไง เพราะว่ามีนะแต่คงไม่ได้มาถ่ายให้เราดูอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกเลยว่าหมูกรอบที่เราไปซื้อถ้าเราซื้อแผ่นเท่านี้ที่เราทำเนี่ยวันนี้แผ่นละ700แต่ถ้าทำเองลงทุนแค่
199 บาทค่ะ
ได้หมดนี่เลยทุกคนหมูกรอบเพราะฉะนั้นทำเองทุกคนง่ายสุดไม่ใช่ง่ายสุดทำเองประหยัดสุด แล้วไปเรียกมันมากินเดี๋ยวมันก็ไม่หอมลงอ่ะมะ
ไม่กินค่ะ แต่ว่ามานั่งขอมานั่งด้วยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะถ้ามานั่งต้องกินค่ะ
พี่บอกว่าให้มานั่งโบรู้สึกว่าโบคิดถึงเฮียมากเลยนะโบไปวิ่งแป๊บเดียวอ่ะโอ้โห
ทำไม
ใจจะขาดเลย
คิดถึงเฮียเหรอใจจะขาด
ชิมหมูกรอบคำเดียว
โอ้ยพี่บุ๊กอย่าทำอย่างนี้สองคนนี้ก่อกระบวนการนะโบจะผอม
เขาพูดเลยนะ
มันไม่ได้พี่บุ๊กอย่าทำอย่างนี้ก็เพราะพี่บุ๊กบอกว่าให้มานั่งเฉยๆอ่ะ เฮ้ยสองคนนี้อ่ะ
ชิม
โบตาร้ายหมดแล้วยาโบตาร้ายหมดแล้วยา
แค่กรอบไม่มีไขมัน
โบไม่อยากอ้วนแล้วอ่ะโบไม่อยากอ้วนแล้วอ่ะไม่อยากอ้วนแล้วอ่ะ
แล้วบิวกินได้เหรอ
บิวกินได้เพราะว่าบิวน้ำหนักลงแล้ว
เนี่ย เร็วๆนี้ทุกคนผลิตภัณฑ์ของบิววราพรฮะชื่อว่า
บอนดี้เจลลี่ค่ะ
เป็นเจลลี่เขาเรียกว่าเจลลี่มีประโยชน์
เจลลี่มีประโยชน์
โบเป็นพรีเซนเตอร์
บอนดี้พร้อมกัน1 2 3
วันนี้เจลลี่มีประโยชน์
บอนดี้เจลลี่มีประโยชน์
เราไม่ได้อดนะเรากินปกติแต่น้ำหนักลงงงเหมือนกัน
เรากินปกติ เพราะว่า
ชีสบอลอันนี้อร่อยมากเลยอะ
เพราะมันเลิศเพราะบอนดี้เจลลี่มีประโยชน์
อยากทำเป็นนะทำไงวะ
อืม ขอบคุณนะคะ
ไม่ร้อน
ก็
ไม่อยากเคลียร์มันมากเลยมากลัวมันหลุด500มาเครียด
ขอบคุณครับ
สรุปหลุดไหมคะ
ไม่หลุด
เห็นไหม
คะ
อ่ะแกะให้
อะไรนะคะ
ถ้าไม่มีกล้องอ่ะ
หลุดไหม
ขอบคุณค่ะ ผมนั่งไงนั่งนะ ถ้ากินชีสบอลเดี๋ยวคือเลี่ยนมากเลยแต่ถ้ากินด้วยกันคือเลิศ
ตัดกับผัดไทย
มันเป็นชีสเหรอ
มันหอมนม
ลองไปทำตามดูทุกคนผัดไทยห่อชีสแม่บุ๊กก็เกินไปใช้ชีสแบบมือมา ครอบคลุมไปเลยอ่ะ
นี่คิดชื่อให้นะถ้าเปิดร้านถ้าโควิดหมดเราเปิดร้านนะชื่อร้านใจแอนทุกอย่างเป็นจาน
ฮะ
ใจแอน
ยักษ์เลยใจแอน
มันคิดได้ไงวะแต่รู้ว่ามันจะให้โบเปิดร้านยำมันบอกให้โบชื่อว่าอะไรดัมโบ
ใจ แล้วอะไรนะ
ดัมโบมันช้างไม่มันเหมาะกับมันไงดัมโบมันดูแบบแน่นอะ
ยำดัมโบ
ยำดำโอ้ย
ใช่บอกแล้วยำดัมโบ
ส่วนเฮียชื่ออะไรนะ
ใจแอน
ไม่มีสโลแกนด้วยยำดัมโบติดเทอร์โบเผ็ดติดเทอร์โบ
ยำดัมโบ้เผ็ดติดเทอร์โบ
เอ อเห็นป่ะมึงต้องเปิดแล้วแต่มึงไม่เปิด
เร็วๆนี้ทุกคนกับยำดัมโบ้เผ็ดติดเทอร์โบพระราม2ฮะเมื่อกี้พูดอะไรนะอะไรนะ
ดัมโบ ดัมโบเพราะพี่ทำแล้ว
โบว่าแล้วโบเลยไม่ลงแรงเยอะ
ทำไมอ่ะ
ก็เฮียเคยทำแตกอะ
อันนี้เหรอมันนั่งได้อย่าไปนั่งลงร่องมันดิเนี่ย
โทษนะมานั่งเองไหม
ยำดัมโบ
มันไม่ลงร่องมันแล้วนี่ไงนั่งดิ
เผ็ดติดเทอร์โบ
1
2
3 <laughs> มันลองดีไว้ไอ้โบ1
4 ใจแอน
ไม่ต้อง one two
แล้ว
three four
4 5
five
ไอ
เป็นไงบ้างมันรสชาติเป็นไงมันนมป่ะ
อร่อยนะ
เป็นผัดไทย
ตอนแรกกินชีสบอลเดี๋ยวเลี่ยน
เอาไปดมไม่มีไขมันถ้าดม
บิวกินแค่นี้เหรอ
อร่อยมากต้องบอกว่าอร่อยจริงๆทำไมเวลาที่เราบอกว่าอร่อยแล้วต้องมีคนบอกว่าเอาดีๆ
เอาดีๆเอาดีๆ เหมือนแบบว่าบิวพูดไปอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เอ้า ลุงไปเลยอ่ะ
หิว
<laughs> อะไร มึงทำอะไร
หิว
ระบาย
บิวให้กินคำนึงนี่เขาไม่กล้ากิน
คือตอนนี้โบกินอะไรไม่ได้เพราะว่า
ไม่แต่โบไม่ได้หิวนะ
มีเนี่ย
มันเป็นความอยากก็มัน
แล้วก็ไม่ ได้อยากกินด้วยรู้ปะ
นั่งคุมอยู่
คือบอนดี้อ่ะ
พี่สาวนั่งคุม
คุมหิวไม่ได้คุมปากไม่ได้คุมจมูกถ้าจมูกเราได้กินอ่ะมันแบบอยากกิน
หิว
ไม่ได้อยากไม่ได้หิวด้วยจริงๆสาบานเพราะเพิ่งวิ่งไม่หิวไงพี่โบกินไม่ได้
หมูกรอบคำนึง
นี่แหละมันจะมีคนอย่างเงี้ยแหละนะคะเลยทำให้ไม่สำเร็จ
ใช่เมื่อกี้ทำอะไรอยู่รู้ป่ะซิทอัพพี่บุ๊กไปจับขึ้นมาเลยอะแล้วก็ลากออกมาเลยอะ
คือซิทอัพอยู่ดึงมาเลยเหรอ
ถามใจดิ
ไม่เฮียถ้าเฮียถ่ายตอนกลางวันนะทุกคนจะกินของเฮียหมดเลย
เฮียชอบถ่ายกลางคืน
อย่างเงี้ยจะเริ่มตอน9 โมงเช้าบ้าง
ไม่กูไม่เข้าใจ process ช่องเนี้ย กูถ่ายตั้งแต่นั่นน่ะบ่าย 2อ่ะช่องเนี้ยกินตอนกี่โมง
บาง บางคน
3 ทุ่ม
บางคนเขามีเวลาแค่ชั่วโมงนึงเขาก็ทำเสร็จแต่ผมไม่รู้ว่าช่องนี้เขามีเวลาต้องมีเวลาเท่าไหร่เขาถึงจะพอ
ถึงจะมีความสุข
นี่คือทำไมทำนานอ่ะ
นี่ไงทำไปดูลูกไปด้วยไง
อ๋อไม่นะฝากดูชั่วโมงนะ
นั่นแหละทำไม่เสร็จสักทีอ่ะ
ช่องนี้ถ่ายนานมากอ่ะ
เขาเรียกว่าคุณภาพ
ถ่ายบ่าย 2กิน3 ทุ่มโอ้โหอ้วนกันตายแล้วก็ชวนมากินอีก
เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวถ่ายเร็วๆกว่านี้
เออ
โอเค
อย่าเกิน4 โมงเพราะว่าหลังนั้นเราออกกำลังกายแล้ว
ถ้ากินตอนเที่ยงได้ไหม
ถ้ากินตอนเที่ยงนะ
ตอนเที่ยงจะดีเลยเพราะว่าตอนเที่ยงเป็นข้าวเช้า
ทุกคนจะมาล้อมวงเลยอะ
โบถึงอาจตอนเที่ยงไง
แม่จะยืนอยู่ตรงนี้นี่
ใช่ดึกแล้วมันจะมีใครเขา
แม่
ใช่
ไม่
ชอบนะเนี่ยอย่างเงี้ยป๊าป๊า
ไม่
ไม่มันต้องเห็นแก่ประโยชน์มันต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมก่อนเว้ยถ้าเกิดเอาตัวเองเป็นหลักเงี้ยมันก็แย่มันก็
พอกินดึก มันไม่ได้ประชาธิปไตยไง
ใช่มันแล้วมัน
หมายถึงผัดไทยเหรอ
ใช่แล้วมันก็ล่มกันไปหมดเลย
โอเคทุกคนยังไงก็ลองไปทำตามดูแล้วกันนะฮะผัดไทยสูตรง่ายๆนะฮะ
เอาสลับตำแหน่งเฉย
ใช่ค่ะ
สูตรง่ายๆนะทุกคนแล้วก็ห่อชีสแล้วก็ทำหมูกรอบง่ายๆนะทุกคนวันนี้อิ่มมากขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อน
ก็ต้องขอปิดช่องนี้แต่เพียงเท่านี้
เงยขึ้นมาดูให้เกียรติคนดูด้วย
จะตบหัวโบแรง
เบาๆเอง
ขอโทษก่อน
ขอโทษครับ
เลยครับ
สำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ
ม บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ อะไรกันครับเนี่ย